ไฟหน้าที่เป็น Triple แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าจะเรียงกัน สาม ดวง ตัวนี้เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ เมื่อวานมาได้ลองขับจากกรุงเทพมาพัทยาเนี่ยถือว่านุ่มนวลมาก ลายตัวนี้ก็จะเป็นตัว ซี่ซี่อันนี้ให้เวลาเราขับเนี่ยมันจะดู หรูหรามากนะครับ เวลาที่เราเห็น แอล เอ็ม วิ่งบนท้องถนน ล้อแม็กลายเงินตัวนี้สวยมาก นะครับ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ วิธีการเปิดก็อยู่ข้างๆตัวนี้ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ วิธีการเปิด สำหรับคันนี้นะครับตัว แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ เอช นะครับ เจ็ด ที่นั่ง อันนี้เป็นรุ่นเริ่มเลยก็คือ หกล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ
Lexus Auto City.
ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้มาพบกับมอสนะครับ แล้วก็วันนี้พิเศษสุดๆเลย เราอยู่กันที่โรงแรมเรเนซองส์พัทยานะครับ เรามากับรถตู้นะครับที่เรียกว่าฮิตที่สุดของ Lexus ตอนนี้นะครับ ก็คือตัว แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ เอช นะครับ ตัวนี้เป็น เจ็ด ที่นั่งนะครับ เมื่อวานมาได้ลองขับจากกรุงเทพมาพัทยาเนี่ยถือว่านุ่มนวลมาก ทั้งในด้านของ เครื่องยนต์ทางด้านของช่วงล่างนะครับ ความนุ่มนวลในด้านทั้งคนนั่งโดยสารแล้วก็คนขับอันนี้ดีมากนะครับ วันนี้มอสจะพามาดูรอบๆก่อนของตัว แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ นะครับว่ากระจังหน้าภายนอกมีอะไรกันบ้างนะครับ อ่านี่มาเริ่มกับกระจังหน้าเลยนะครับ สีที่เอามาวันนี้จะเป็นสี Sonic Titanium นะครับ อันนี้เป็นสีที่ฮิตที่สุดของตัว แอล เอ็ม ด้วยนะครับ ลูกค้าให้ความสนใจจองกันเยอะมากในในตัวของสีนี้นะครับ อ่ากระจังหน้าก็จะเป็น Spindle Body นะครับ ก็คือมันจะ เนียบกับตัวกันชนของตัว Lexus ไปเลยนะครับ เป็น body เดียวกันนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็น Triple แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าจะเรียงกัน สาม ดวง ในโคมไฟหน้านี้ก็จะมีตัวไฟสูงต่ำอัจฉริยะให้ด้วยนะครับ ไฟสูงต่ำอัจฉริยะก็คือมันจะแหวกหลบ รถหลบวัตถุข้างหน้าเราได้เลยนะครับ ตอนกลางคืน ในส่วนที่ไม่มีแสงมันก็จะขึ้นไฟสูงให้ ในส่วนที่มีแสงสวนมาอะไรมันก็จะลงไฟต่ำให้นะครับ อ่ามาพร้อมกับตัวที่ฉีดล้างตัวไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวไฟตัดหมอกแล้วก็ cornering lamp ให้นะครับ แอล เอ็ม ทุกรุ่นย่อยนะครับ กระจังหน้าจะได้แบบนี้เลยอ่าทั้งตัว แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ แล้วก็ แอล เอ็ม ห้าร้อย นะครับ เช่นเดียวกันกับตัวของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กอันนี้จะได้เป็นขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ มาพร้อมกับตัวยาง ประมาณ สองสองห้า นะครับ ห้าห้า อาร์ สิบเก้า เป็นแม็ก สิบเก้า นิ้วนะครับ ลายตัวนี้ก็จะเป็นตัว ซี่ซี่อันนี้ให้เวลาเราขับเนี่ยมันจะดู หรูหรามากนะครับ เวลาที่เราเห็น แอล เอ็ม วิ่งบนท้องถนน ล้อแม็กลายเงินตัวนี้สวยมาก นะครับ อ่า แล้วก็ตัวมาดูด้านหลังกันบ้าง นะครับอ่าวันนี้เราจอด ข้างๆนั้นก็เป็นคันสีขาวนะครับอ่าตัวนี้จะเป็น แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ เป็น All Wheel Drive เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟยาวแบบนี้เลย ตอนกลางคืนก็จะมีไฟตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ มีสองเส้น เป็น แอล อี ดี ไล่ยาวมาเลยตัวนี้นะครับ ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ วิธีการเปิดก็อยู่ข้างๆตัวนี้ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ วิธีการเปิด อ่าเปิดขึ้นเปิดลงอะไรได้จากตรงนี้เลย ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาไม่ต้องกลัวเรื่องของ อาจจะเปิดยากจะอะไร เพราะว่าอันนี้เราเอามาให้ถึงสองฝั่งเลยนะครับ ตัวภายนอกของ แอล เอ็ม เนี่ยมันจะค่อนข้างมีเส้นสายที่ค่อนข้างโฉบเฉี่ยว แล้วก็ อ่าดูเส้นสายนี้ไล่ยาวไปเลย แล้วก็จะได้พวกคิ้วโครเมียมรอบคันนะครับ อ่ามันจะได้ดูหรูหราขึ้นไปอีก คลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวหมอจะพาทดลองขับตัวของ แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะขับกลับกรุงเทพกัน เรามาดูว่าอัตราสิ้นเปลือง การขับขี่ช่วงล่าง การนั่งโดยสารด้านหลังจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับตัว แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ เอช นะครับ เจ็ด ที่นั่ง อันนี้เป็นรุ่นเริ่มเลยก็คือ หกล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็จะมี แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ ที่เป็นตัว สี่ ที่นั่งนะครับ สี่ ที่นั่งก็คือข้างหน้า สอง ข้างหลังอีก สอง แล้วก็จะมีฉากกั้นมีตู้เย็นนะครับ ข้างหลังจะเป็นเหมือน First Class เลย อันนั้นอยู่ เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ แอล เอ็ม เนี่ยเราจะมี สอง เครื่องยนต์ เมื่อกี้เราเป็น สามห้าศูนย์ เครื่องยนต์ไฮบริดไปแล้วนะครับ จะมีตัวของ ห้าร้อย ห้าร้อย เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบไฮบริดนะครับ สามร้อยหกสิบหก แรงม้าเลยตัวนั้น ตัวนั้นแพงขึ้นจากตัวของ สามห้าศูนย์ นิดเดียวครับ ตัวเริ่มต้น หก ที่นั่งนะครับ จะอยู่ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็ตัวของ สี่ ที่นั่งนะครับ มีมาให้เหมือนกัน จะอยู่ที่ แปดล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทครับ อ่า สำหรับราคาตัวของ แอล เอ็ม นะครับ ก็จะมี สี่ รุ่นย่อยที่ขายในประเทศไทยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Lexus Auto City.